อยู่ที่สถานีรถไฟ
ครับ
ครับ
มาทำอะไรลูก
มาดูรถไฟ
มาดู
วันนี้มีสัญญากับเด็กนักเรียนไว้ค่ะ ว่าแม่จะแกงฟักทองใส่หมูสามชั้นให้ทาน เมื่อลงเวรเสร็จแล้วแม่ก็ตรงดิ่งมาที่ตลาดนัดวงเวียนสระแก้วเลยค่ะ แต่ในใจแม่อยากไปตลาดสดเทศบาลมากกว่า แต่รถติดก็เลยไปไม่ไหว แวะวงเวียนสระแก้วแทนแล้วกันวันนี้ตรงกับวันพระด้วยผลไม้ก็จะเยอะค่ะแวะร้านปลาทูนิดนึงปลาทูร้านนี้อร่อยมากค่ะแม่ก็จัดเข่งละ 50 บาทไป1เข่งเขามีหลายราคามีตั้งแต่ 30 50 60 70 บาทเลยทีเดียวถ้ามาตลาดนี้แม่ต้องแวะซื้อปลาทูทุกครั้งบอกเมื่อต้นคลิปไปว่าจะซื้อฟักทองมาแกงพอไปเห็นฟักทองมีแต่ลูกใหญ่ๆแม่ค้าเขาไม่แบ่งขายลูกหนึ่งตกปลาไป100 กว่าบาทและแล้วภารกิจของเราก็ล้มเหลวแม่คิดว่าถ้าเอามาลูกหนึ่งคงจะนานกว่าจะแกงหมดเลยไม่เอามาดีกว่าเอาไว้ครั้งหน้าแล้วกันเดี๋ยวแม่ค่อยแกงให้กินใหม่นะนอกจากฟักทองที่ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันใหญ่เกินไปทานไม่หมดขากลับมาแม่ก็เหลือบไปเห็นกล้วยมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยแต่ว่าก็อย่างที่รู้กันค่ะช่วงเทศกาลกล้วยแพงแพงมากคนที่รับได้ก็ซื้อไปนะคะเพราะว่ามันมีความจำเป็นต้องใช้คนที่รับไม่ได้ดูแล้วไม่พอใจไม่ซื้อก็ไม่ว่ากันเนาะเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่ค้านี่กล้วยไข่วีนึงก็ตกประมาณ50 กว่าบาทแล้วค่ะวันนี้แม่ไม่ได้ทำงานก็เลยมีเวลามารับเด็กนักเรียนหลังเลิกเรียนค่ะเด็กนักเรียนจะเลิกเรียน5 โมงเย็นทุกวันค่ะเพราะว่าเรียนพิเศษต่อแกงฟักทองไม่ได้แกงให้แล้ววันนี้ก็มากินน้ำโอวัลตินปั่นย้อมใจเอาแล้วกันจะซื้อร้านไหนก็ไม่อร่อยเท่าร้านสถานีรถไฟค่ะถ้าเป็นคนพื้นที่ในจังหวัดลพบุรีจะรู้จักร้านนี้คือร้านป้าพึ่งน้ำปั่นสถานีรถไฟค่ะรสชาติกลมกล่อมแล้วก็ใส่นมให้เยอะด้วยค่ะที่สำคัญราคาไม่แพงแก้วละแค่20 บาทเองถ้าเป็นเมนูปั่นก็จะแก้วละ25 บาทค่ะหลังจากที่ได้กินน้ำปั่นสดชื่นแล้วก็ขอเวลานั่งดูรถไฟกับบรรยากาศยามเย็นอากาศดีมากเลยค่ะวันนี้แดดไม่ร้อนเลยค่ะช่วงเวลาเย็นประมาณนี้นะคะก็จะมีทั้งคนมาออกกำลังกายมานั่งเล่นพักผ่อนยามเย็นกับครอบครัวค่ะพอเดินเล่นพักผ่อนเรียบร้อยแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ทำกับข้าวก็สามารถหากับข้าวทานได้เลยค่ะเพราะว่าจะมีตลาดโต้รุ่งอยู่ข้างๆค่ะไอแสบสนุกมากค่ะและไม่อยากกลับบ้านเลยเพราะว่าอยากรอดูรถไฟแต่รถไฟก็ยังไม่มาสักทีแม่ก็เลยบอกว่างั้นวันหลังเดี๋ยวแม่จะพามาดูกันแล้วกันวันนี้เราต้องกลับบ้านแล้วเพราะว่ามันค่ำแล้วค่ะขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะคะที่เข้ามารับชมคลิปของน้องไนท์แล้วก็แม่ยุ้ยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า